นวดดีๆนวดดีๆ ให้นวดให้หมามีแค่นี้ทำเป็นง่วงนอน นวดดีๆลูกนวดดีๆ เนี่ย เอา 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 สับประงก เอา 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 สับประงก เอา เอา สับประงก โถ โถถัง แมวไทย มันยากขนาดนั้นก็นอนเถอะ มันยากขนาดนั้นก็นอนเถอะจีเอ้ย ให้นวดแข้งนวดขาให้แค่นี้เอง ง่วงก็ง่วง มามีใช้ให้มานวดน่ะ พอยัง มีพอยัง จีง่วงแล้ว มีพอยัง จีง่วงแล้ว อุ๊ย มีพอยัง จีง่วงแล้ว อุ๊ย น้ำลายไหลด้วยค่ะทุกคน มันขนาดนั้นเลยนะจี โอ้ง่วงจริงง่วงจังนะมันน้ำลายใหญ่เลยอะ ตลกอะ เอ้ยง่วงจนน้ำลายไหลโอ้ยตายแล้วเอานวดนวดเข้าลูกนวดเข้า นวดเข้านวดเข้ามีน้ำลายไหลด้วยอะทุกคน ดูทำใจนวดแค่นี้ง่วงนอนโอ้ โอ้ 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 โอ้ยน้ำลายไหลดูสิทุกคนดูน้ำลายใหญ่โอ้ยน้ำโอ้ย โอ้ยนั่นน้ำลายใหญ่ เอ้ยมันปานนั้นเลยเหรอจี โอ้ย นอนเถอะลูกถ้ามันจะขนาดนั้นนะนอนนอนนอน โอ้แต่นอนนอนไปเร็วๆนอนเลยลูกนอนเลย อุ๊ย มันขนาดนั้นเลยเหรอจี้ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอลูก นวดไปนวดมาเคลิ้มจนน้ำยายใหญ่เลยเหรอลูก ฮะ น้ำลายไหลเลยเหรอ เอานอนนอนนอนเออเอา โอ้ ยเพิ่งจะเคยเห็นค่ะทุกคน เพิ่งจะเคยเห็นน้องเหมียว น้องเหมียวมีการแบบเคลิ้มหลับน้ำลายไหลด้วยอ่ะ อุ๊ย นอนแล้วลูกแล้วนอน วันนี้เด็กๆเด็กๆพี่สาว ลูกสาวนุ้ยเขาไปเที่ยวข้างนอกกันไม่มีใครอยู่บ้านไม่มีใครนอนเป็นเพื่อนเขาก็เลย จีจี้ก็เลยเปิดประตูนุ้ยงับแค่ประตูไว้เฉยแล้วเขาก็เปิดประตูแล้วก็กระโดดขึ้นมานอนด้วยบนเตียงเนี่ยทุกคน อุ๊ย ไม่เคยเห็นเลยนะคะทุกคนไม่เคยเห็นแมวแบบ ไม่เคยเห็นแมวแบบ นวดแบบนวดไปนวดมาแล้วแบบเคลิ้มจนว่าน้ำยายใหญ่ <laughs> น้ำลายหยดติ้งๆแบบนี้เลยอะทุกคน ตลกอะ โอ้ยดู แมวอะไรตัวอ้วนๆวะ ตัวไม่ได้อ้วนนะคะทุกคน ตัวไม่อ้วนค่ะจีจี้ไม่ได้อ้วนนะคะอย่ามองผิดแค่ 8-9 กิโลเองค่ะ หลับแล้วล่ะค่ะทุกคนหลับแล้วถ้านอนแบบนั้นหลับแล้ว <laughs> น่ารักดีเนาะ
หลับแล้วค่ะทุกคน เฮ้ยทำไมผมเรียงเหนียวอะ ทำไมเป็นแคทเหนียวอร่อยมากนะคะวันนี้ก็ผ้าคอเช็ดเอง
ทำไมหัวต้องตั้งอยู่ตลอดเวลา ทำไมถึงได้นอนยากจังเลย นั่นน่ะ นั่นแหละแทนที่จะนอนไปตั้งนานแล้วไปทำคอตั้งอยู่ได้ อยู่ๆก็มี บางวันก็มีน้องหมามานอนด้วย บางวันก็มีน้องแมวมานอนด้วย อยู่ได้ดีดีค่ะ ห้องเล็กๆเอง แต่ก็4-5ชีวิตนอนอยู่รวมกันค่ะทุกคน อบอุ่น อบอุ่นค่ะ ชีวิตนี้ไม่ขาดแคลนความรักนะคะทุกคน ชีวิตนี้นุ้ยไม่เคยขาดแคลนความรักค่ะ น่าเอ็นดูค่ะ ตัวเบ้อเร่อเลยอะทุกคน ตอนนี้น่าจะ นุ้ยชั่งล่าสุด จีจี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 8 กิโลกว่าๆ ตอนนี้ก็กินเก่งมากเลยค่ะทุกคน น่าจะประมาณ 9 กิโลกว่าแล้วมั้ง เพราะว่า แลท่าทางว่าจะตัวใหญ่มากกว่าเดิมค่ะทุกคน น่าเอ็นดูเนาะ น่าเอ็นดูเชียวค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมากนะคะ
ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้กับนุ้ยในทุกๆครั้ง ฝากกด love กดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยได้ทำคลิปดีๆออกมาพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันในตอนต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ นุ้ยจะนำพาความสนุกและสิ่งดีๆมีสาระมาฝากพี่ๆเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บาย